วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายธวัชแซ่ห้ำ ผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทย ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ซึ่งกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล โดยนายกนกศิลาหม่อม ศิษฐานิเทศ จัดขึ้นณห้องปลายสยาม โรงแรมเกนติ้ง เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดอบรม ก็เพื่อดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งระบบ ให้สัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ซึ่งผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา และเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง เป็นการป้องกันการเกิดปัญหา ในเรื่องของการใช้ภาษาไทยและการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน ทั้งนี้การอบรมตามโครงการดังกล่าว จะใช้ทักษะสี่ขั้น คือ ชวนเป่งชวนท่อง บูรณาการการฟังสู่การพูด ท่องจำพยัญชนะ สระ และฝึกเขียนเส้น วาดภาพ เขียนพยัญชนะ มีผู้เข้ารับการอบรมที่เป็นครูสอนวิชาภาษาไทย ของโรงเรียนในสังกัดแห่งละหนึ่งคน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด คน